ครับก็พบกับช่วงที่2ของรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับวันที่ 7 มีนาคม 2559 ครับ
9
ท่านผู้ชมครับ สิ่งหนึ่งที่อธิบายได้จากปรากฏการณ์ของดวงดาวเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยผมก็ได้เดินทางไปที่วัดไตรมิตรวิทยาคมโอ้โห คลาคล่ำไปด้วยผู้คน ผมก็ไม่เคยรู้จักทางนะครับถามจราจร ท่านจราจรครับทางไปวัดไตรมิตรวิทยาคมเนี่ยไปทางไหนครับ เพราะในเส้นทางแถวเยาวราชแถวเผารัฐเนี่ยผมค่อนข้างจะไม่ชำนาญนะครับเป็นเด็กบ้านนอกหน่อยไม่ค่อยจะได้เข้าไปในพื้นที่ชั้นในจราจรตอบผมทันทีครับเละแน่วันนี้เละแน่ คืนนี้เละแน่ผมว่าอะไรวะเพราะทุกคนก็มุ่งไปสู่ที่วัดไตรมิตรวิทยาคมผมไปถึงวัดไตรมิตรโอ้โหครับเต็มไปด้วยผู้คนครับที่จะร่วมสวดมนต์ เพื่อต้อนรับการเคลื่อนย้ายราศีของดาวยูเรนัสหรือดาวมฤตยูด้วยความเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ตรงนี้ผมขออนุญาตอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์หน่อยนะครับ ก็แสดงว่าบ้านเมืองของเราวันนี้น่าเห็นใจประชาชนมากเขาไม่มีที่พึ่งจริงๆครับ วันนี้ไร้ที่พึ่งประชาชนว้าเหวโดดเดี่ยววังเวงเหลือเกินฉะนั้นเมื่อเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้ก็การไปสวดมนต์นะครับการไปปฏิบัติธรรมการไปทำพิธีกรรมเนี่ยก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของประชาชนเป็นที่พึ่งของประชาชนอธิบายความว่าประชาชนของประเทศเนี่ยอยู่ในภาวะที่ไร้ที่พึ่งนะครับฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นคำตอบให้ผมนำกลับมาขบคิดนะครับทีนี้ปรากฏการณ์ดังกล่าวผมก็พยายามที่จะอธิบายว่าการเคลื่อนย้ายของดวงดาวปรากฏการณ์ของดวงดาวเนี่ยมันเชื่อมโยงอยู่กับความเชื่อทางโหราศาสตร์และคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเชื่อในเรื่องราวทางโหราศาสตร์แต่ในเวลาเดียวกันครับก็ต้องอธิบายสิ่งที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยวันนี้อย่างน้อยๆเรื่องที่หนึ่งพูดไปแล้วเมื่อเบรกแรกว่าสังคมกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ถ้าอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ก็ยิ่งมืดเท่าไหร่ก็ยิ่งใกล้สว่างเท่านั้นเรามืดมา10 ปีแล้วครับมันก็ถึงเวลาสว่างได้แล้วอาจจะสว่างพร้อมกับการมาเยือนของดาวมฤตยูก็แล้วแต่ส่วนเรื่องที่สองก็คือท่านเจ้าคุณธงชัยซึ่งเชี่ยวชาญในเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยบอกว่า กำลังจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า innovation ก็คือนวัตกรรมคือกำลังจะเกิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมาอะไรใหม่ๆขึ้นมาผมอนุโมทนาสาธุการผมดีใจมากครับท่านดร.ครับ
ในประเทศเราเหรอ Innovation ในประเทศเรา
อิทธิพลของดาวมฤตยูจะทำให้เกิดไอ้สิ่งใหม่ๆขึ้นผมว่า มันก็สิ่งเก่ามาตั้งนานแล้วน่าจะสิ่งใหม่ได้แล้ว
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าโดยปกติแล้ว มันมีอิทธิพลต่อประเทศไทยใช่ไหมในส่วนนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องโหราศาสตร์ต่อโลกด้วยอ๋อก็แสดงว่า innovation ก็ต้องเกิดขึ้นเยอะ
ครับ ต่อโลกด้วย ต่อโลกด้วยเพราะว่าดวงของโลกกับดวงของประเทศก็ วางลัคนาไว้ในเดือนเมษายนเช่นเดียวกัน
ก็แสดงว่าจะเกิดการ คิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมาประดิษฐ์
นั่นก็คือตาม
ตามที่ว่า
คำพยากรณ์ของท่านเจ้าคุณธงชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาคม
อ๋อ คิดแบบอย่างอะไรมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กใช่ไหม
ไม่เหมือนกันเลยนู่นนักวิทยาศาสตร์อันนี้เป็นไสยศาสตร์
<laughs> ไม่มาร์คที่ทำเฟซบุ๊กมาไง คิดค้นพบ คิดอย่างสมัยก่อนก็บิลเกตนะ
นึกว่าเจ้าคุณธงชัยจะคิดเหมือนมาก
คราวนี้
ก็คิดไม่เหมือนกัน
อาจจะคิดไปไกลกว่านั้นก็ได้นะครับ
เจ้าคุณธงชัยคิดแต่ในทางโหราศาสตร์ว่าปรากฏการณ์แบบนี้โอกาสที่จะเกิด เขาเรียกว่า innovation หรือสิ่งใหม่ขึ้นเนี่ย จะเกิดขึ้นพร้อมกับการย้ายราศีของดวงดาวมฤตยู
ก็เลยทำให้คิดว่าแล้วถ้าจะวางนโยบายประเทศไปยุทธศาสตร์20
ผมว่าดี
ปีแล้วถ้าเจอ innovation นี่ทำไง
ผมไม่รู้ไอ้ 20ปีนี่ผมไม่เคยเห็นด้วยเมื่อพูดไปถึง20ปีแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่มีใครเก่งพอวันนี้ที่จะทำนายอนาคต20ปีว่าเราสมควรจะเดินอย่างนี้เพราะการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยมันรวดเร็วมากพลวัตของโลกในวันนี้ฉะนั้นคนที่จะคิดอย่างนี้ได้เนี่ยโอ้โหคุณต้องมีญาณทัศนะชั้นสูงมากคุณต้องมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลคุณต้องมีความลึกซึ้งคุณต้องมีความแม่นยำมากวันนี้เนี่ยโอ้โห
จะปรับทันไหวไหม
เราจะ รู้ว่า20ปีเดินไปทางนี้เรายังไม่รู้เลยพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นเดือนหน้าอะไรจะเกิดขึ้นโอ้โห วิกฤตปี 40 ต้มยำกุ้งเลยนะไม่เคยคาดการณ์สักคนหนึ่งนักพยากรณ์มา นักวิเคราะห์เศรษฐกิจมาพูดหลังจาก มันเกิดวิกฤตแล้วทั้งนั้นไม่มีใครบอกว่าวันนั้นเดือนนั้นปีนั้นจะเกิดวิกฤตอย่างนั้น มาใบ้หวยตอนหวยออกอะไรทั้งนั้น
เพราะฉะนั้น innovation ที่จะเกิดขึ้นนี้ มันน่าจะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย จนกระทั่งเราจะวาง นโยบายว่า20 ปีอย่างค่อนข้างจะ rigid คือค่อนข้างที่จะว่าเป็นอย่างนี้ ไม่น่าจะถูกต้อง น่าให้เกิดขึ้นไปเป็นพลวัตของสังคมเขา
ไอ้ตรงนั้นผมไม่เห็นด้วยผมพูดตรงไปตรงมา <laughs> ผมไม่เชื่อว่าวันนี้ใครจะแหลมคมหรือจะมีตบาพรตหรือจะมีญาณทัศนะที่จะรู้ว่า20ปีเดินไปตามเส้นทางนี้วันนี้เนี่ยต้องทำอะไรรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องพลิกแพลงมันต้องยืดหยุ่นมันไม่ใช่ล็อกตายการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องทำให้ได้ง่ายสืบเนื่องจากว่า ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นคุณล็อกตายอย่างนี้เนี่ยนะ ปรับไม่ทันการเปลี่ยนแปลงของโลก แล้วหายนะเลยนะ
ก็หมายความว่าสมมติ สั้นลงมาหน่อย ใน5 ปี 5 ปีที่จะต่อไปนี้ก็บอกว่าที่จะวางว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างที่
ใครคิดล่ะ
ทั้งฝ่ายของคสช.กำลังคิดอยู่
คสช.คือ65ล้านคนไหมล่ะ
เขากำลังจะคิดยังไงว่าในส่วนของ บทเฉพาะกาล อาจจะมีลักษณะที่ให้มีการให้คสช.
ตรงนี้ผมไม่เห็นด้วยเหตุที่ผมไม่เห็นด้วยเลยสืบเนื่องจากวันนี้แม่น้ำห้าสายในความรู้สึกของผมเนี่ยมันประกอบไปด้วยคนที่มีความคิดไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด
ก็หมายความว่าจะ
คุณต้องให้ประชาชนร่วมคิดต้องให้คนรุ่นใหม่ร่วมคิดวันนี้ที่ผมเสียดายมากนะครับ ท่าน คณินบอกว่ามันไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วที่เห็นหน้าเห็นตามันเป็นชราธิปไตยเพราะว่าในกระบวนการของคนร่วมคิดเนี่ยคนรุ่นหนุ่มสาวหายไปไหนหมดคนรุ่นใหม่หายไปไหนหมดเพราะว่าคนที่จะอยู่ใน20 ปีข้างหน้าคือคนรุ่นใหม่แต่คนที่กำลังไม่ อยู่ไม่กี่ปีละไม่ถึง20 ปีกำลังจะคิดเพื่อจะเดินทางไปสู่20 ปีตรงนี้แหละครับคือปัญหามันไม่เป็น participation มันไม่หลากหลายพอในการไปร่วมคิดว่าจะเดินทางกันยังไง20 ปีก็ไกลเกินไปแต่ว่าคนร่วมคิดน่ะคนร่วมคิดน่ะ วันนี้มัน ให้ห้าสายต้องยอมรับนะมันประกอบไปด้วยคนที่มีความเชื่อความคิดไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยถ้าพูดให้สละสลวยเราก็เรียกว่าเป็นกลุ่มภาคอนุรักษ์นิยมทั้งสิ้น
เรามาคิดโดยที่
ไอ้ progressive ไม่มีเลยฝ่ายก้าวหน้าไม่มีเลย
<laughs> มาคิดโดยที่ประชาชนเขาไม่ได้ยินยอม ผมไม่ได้มีส่วนเลย
ครับ
แต่เพราะฉะนั้นผมกำลังคิดถามท่านต่อบอกว่า innovation เนี่ยนะ ถ้าหากว่า5 ปีตามที่เขาจะคิดก็แสดงว่าจะเป็นการขัดขวางไม่ให้ innovation มันเกิดขึ้น
ผมไม่ขัดขวางแต่โดยส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยเพราะการขัดขวางผมไม่ขัดขวาง
หรือว่าท่าน หรือ ว่าท่าน ไม่ใช่หมายถึงว่าหรือว่าโดยกระบวนการที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับคือ 5ปีข้างหน้า
ผมว่าความคิดเหล่านี้มันจะคิดความคิดมันจะเกิดขึ้นจากการประเทศมีเสรีภาพในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมชอบคำกล่าวของฮิลลารีคลินตันมาก มันมีผู้คู่แข่งของฮิลลารีคลินตันบอกว่าเขาเนี่ยจะทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกานี่แข็งแกร่ง ฮิลลารีคลินตันบอกคุณไม่ต้องทำประเทศอเมริกาแข็งแกร่งมาตลอดเวลา คุณไม่ต้องทำมันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว
อืม
และสิ่งที่สำคัญเนี่ยประเทศในโลกนี้ไม่มีประเทศไหน ที่มีอินโนเวชันเนี่ยเท่ากับประเทศสหรัฐอเมริกาพอผมไปดูรายชื่อของนิตยสารฟอร์บว่ามหาเศรษฐีของโลกเบอร์ต้นๆปรากฏว่าอยู่ในอเมริกาเสียส่วนใหญ่ไม่ว่าจะบิลเกตไม่ว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กไม่ว่าจะบัฟเฟตไม่ว่าจะเจ้าพ่อ Amazon.com ไม่ว่าจะ Google อย่างบรินอย่างลารีเพจ แสดงว่านวัตกรรมใหม่ๆอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งนั้นแต่ในประเทศอื่นๆส่วนใหญ่เป็นประเภทใช้กล้ามเนื้อทำงาน
<laughs>
ในจีนเองก็โอเคอาจจะมีคนอย่างแจ็คหม่าแต่วันนี้ถ้าคุณไปดูอินโนเวชันหรือความคิดใหม่เนี่ยปรากฏว่ามันอยู่ในอเมริกาจริงๆถามว่าเพราะอะไร เพราะประเทศเขาเป็นประชาธิปไตยเพราะประเทศเขามีเสรีภาพเพราะประเทศเขาไม่บังคับให้คนคิดเหมือนกัน เพราะประเทศเขาไม่สกัดกั้นความคิดคน
เพราะฉะนั้น innovation อย่างที่ท่านเจ้าคุณธงชัยพูด
ครับ
ว่าดาวมฤตยูจะมาในประเทศไทยจะเกิดคิดค้นพวกนี้เกิดขึ้น
ครับ
การคิดค้นก็เป็นเรื่องของสังคมเรื่องของมนุษย์ที่เขาคิดกันอยู่แล้วว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับตนเอง
ใช่ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของรัฐก็คือว่าจะต้องเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้เขาได้คิด
ครับ
ก็หมายความว่าต้องมีส่วนในการคิดเพราะถ้าหากว่าจะบอกจะไปทางเดียว
ครับ ครับ
ไม่น่าจะถูกต้อง
ผมจึงไม่เห็นด้วยกับการให้กลุ่มคนที่คิดกันอยู่ทุกวันนี้คิด ต้องเปิดโอกาสให้คนเนี่ย ทุก เพศวัย ทุกสาขาอาชีพ เข้ามามี participate เข้ามามีส่วนร่วมในการคิดที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า
ผมถามนิดหนึ่งว่าอย่างนี้เนี่ย ดาวมฤตยูเข้ามาแล้วเนี่ยท่านคิดว่า
อันนี้คือเป็นทางโหราศาสตร์ที่พูดกับทางโหราศาสตร์
<laughs> ก็บอกว่าจะมี innovation นะ
แต่ว่าถ้าตอบโจทย์ถ้ามันเป็นจริงผมก็ดีใจ แต่ถามว่าถ้ามันไม่เป็นจริงก็เราก็ไม่ถึงกับลบหลู่แต่ว่าเราก็ฟังไว้จิ้งจกทักยังต้อง จิ้งจกร้องยังต้องฟังเลยนะเขาเรียกจิ้งจกทักมันบอกว่าจิ๊ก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 
ก็เป็นเรื่องที่แปลกก็ โหราศาสตร์ก็มีทุกประเทศนะ
ครับ
แล้วก็ทุกประเทศก็มีระเบียบวิธีในการดำเนินการว่าจะวางโหรยังไงจะวางดวงดาวลัคนายังไง
ไอ้ตรงนั้นผมไม่ติดใจผมติดใจว่าถ้าสิ่งที่ท่านเจ้าคุณธงชัยบอกว่าจะเกิดอินโนเวชันเนี่ยผมมีความสุขเพราะประเทศของผมเป็นประเทศรับจ้างผลิตมายาวนานมากประเทศของผมวันนี้การส่งออกในปรากฏว่าเริ่มยกหนึ่งเดือนมกราคมก็ติดลบ 8.9 แล้ว 8.93% แล้ว ตรงนี้แสดงว่าวันนี้เนี่ยเราหมดเวลาที่จะเป็นประเทศ รับจ้างผลิตแล้ว ประเทศที่รับจ้างผลิตคือเขาคิด innovation มาให้แล้วเรารับจ้างไนกี้คิดมาทำ R&D เสร็จเรารับจ้างผลิต อาดิดาสวันนี้รองเท้าคู่ละ 5-6 พันบาทแล้วคิดมาเราก็รับจ้างการผลิตไอ้เสื้อยี่ห้อดังๆแบรนด์เนมเขาคิดมาเราก็รับจ้างการผลิตแต่วันนี้ปรากฏว่าประเทศของเราค่าแรงมันสูงขึ้นพอค่าแรงมันสูงขึ้นประเทศ ที่เขาเจ้าของแบรนด์นั้นๆเขาต้องไปผลิตในประเทศที่แรงงานค่าแรงมันถูกฉะนั้นวันนี้การย้ายฐานการผลิตจึงเกิดขึ้นฉะนั้นประเทศของเรากำลังประสบปัญหาเรื่องที่กำลังพูดถึงเนี่ย เพราะว่า GDP ของเราวันนี้เนี่ย ธนาคารชาติต้องปรับตัวอีกครั้งหนึ่งหลังจากมาเห็นตัวเลขเดือนแรกผู้ส่งออกเพราะเราเนี่ยพึ่งพาการส่งออก 70% ของ GDP แต่วันนี้เริ่มนับหนึ่งก็ปรากฏว่าเราติดลบ 8.9 เลย
เอาละก็ innovation มันจะเกิดขึ้น เราก็
เราก็ยินดีไง
หวังว่ายินดี
เรายินดี
ว่าคนไทยจะได้คิดจะได้ดำเนินการทำสิ่งที่ดีขึ้นมาแล้วก็ประสบความสำเร็จ
แต่ถ้าผมนอกจากดาวมาเยือนแล้วคสช.ต้องให้ประชาธิปไตยกับประชาชนมันจึงจะเกิดอินโนเวชันมันสอดรับ กับดวงดาวถ้าไม่ให้ประชาธิปไตยอินโนเวชันไม่เกิด
แน่นอน แต่ว่ามันจะกลับไปสู่ข้อหนึ่งเนี่ย
ข้อหนึ่งคืออะไร
การเปลี่ยนแปลง
ก็ไม่ไอการเปลี่ยนแปลงมันสมมติมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ว่า innovation เนี่ยคือหมายความมันต้องมีนักครีเอทีฟนักประดิษฐ์คิดค้นแต่ว่าดวงดาวมันทำให้ท่านเจ้าคุณธงชัย ตอบโดยใช้ดวงดาวตอบแต่ถ้าผมเนี่ยการเกิด innovation เนี่ยคือการต้องทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย
สมมุติท่านเป็นคสช.
ครับ ผมไม่เป็นอยู่แล้ว
เมื่อเจอ
เพราะผมไม่ถนัดในการที่จะเข้าสู่อำนาจโดยวิธีการที่ไม่ชอบธรรม
โอเค ผมจะถามยังไงล่ะ <laughs> คือหมายความว่าถ้าคสช.กลุ่มพวกนี้เขาคิดกันอยู่นี้แล้วเขามาเจอลักษณะของดวงดาวเข้ามาอย่างนี้แล้วเจอว่าท่านเจ้าคุณธงชัยได้บอกว่ามันจะเกิดสี่อย่างนี้ เขาควรจะทำยังไง
ผมว่าเขาอาจจะไม่เชื่อโหราศาสตร์ก็ได้ แต่ว่าเขาก็ต้องคิดอ่านวันนี้เขาคิดอ่านคือเขากังวล เนี่ยดูท่าทางยกตัวอย่าง ไม่สามารถ control ไม่สามารถที่จะควบคุม พูดง่ายๆว่าได้หลังจากว่าออกจากอำนาจไปตรงมันมีการเลือกตั้งตรงนี้แหละที่เขามี ใช้คำพูดว่าคนมาขึ้นหลังเสือแล้วเนี่ย มันเป็นห่วงตอนลงจากหลังเสือกลัวเสือมันจะกัดเอา ฉะนั้นวิธีการที่เขาจะใช้ก็คือต้องมีหน่วยระวังหลังทิ้งไว้คำว่าหน่วยระวังหลังก็ถ้าอธิบายเป็นภาษาก็เช่น การที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าสวต้องมาจากการ แต่งตั้งทั้งหมดไม่เอาแหละควายไปควายมาก็รำคาญ นะต้องเอาจากการแต่งตั้งทั้งหมดและอาจจะก้าวไกลไปถึง อาจจะมีอำนาจหน้าที่ มากขึ้น ตรงนี้ต่างหากครับตรงนี้ต่างหากเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเรียกมันติดกับดักแล้ว ติดกับดักตรงไหนล่ะเพราะเมื่อขึ้นสู่หลังเสือเนี่ยการลงจากหลังเสือให้ปลอดภัยก็เลยต้องทิ้งหน่วยระวังหลังนั่นก็คืออย่างน้อยก็มีสวที่แต่งตั้งมา200คนอยู่ในสภา
นั่นคือความปรารถนาของเขาที่อยากจะมี คืออยากจะหน่วยระวังหลังไว้แต่ว่าไม่
นี่คือ ตรงนี้แหละมันเป็นปัญหากับประชาชน
ใช่ความปรารถนาของประชาชน
ใช่
ประชาชนก็ต้องมีความมั่นใจว่า คนที่จะมาทำหน้าที่แทนเขานี้เขาต้องได้รับเขาต้องได้เลือก
ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่อินโนเวชันเลย
<laughs> อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้คือการหมุนกงล้อประวัติศาสตร์กลับคืน
คือสิ่งเก่าที่ถอยหลังไปเนี่ย ไอ้ส่วนที่ถอยหลังกลับไปสู่เป็นปฏิกิริยานี่เขาไม่ถือว่าเป็น innovation
ครับ
ไม่ใช่เป็นการคิดค้นขึ้นมาใหม่แต่ว่าเอาสิ่งเก่าในอดีตมาใช้
ครับ
คือตอนนี้กำลังจะเอาสวมาให้มีการโดยการเลือกโดยการแต่งตั้ง การแต่งตั้งมันไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วคนเหล่านี้เป็นใครมาจากไหนที่จะมาเป็นสว ประชาชนเขารู้ไหม ว่าคนเหล่านี้มาจากไหนอย่างไรมีประวัติอย่างไร
เขารู้ประชาชนวันนี้ก้าวหน้าไปมาก
เขาไม่มีการเลือกไงไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกไงปกติถ้าใครจะมาเป็นสวก็ต้องมาบอกอย่างท่าน
ครับ
วิภูแถลงเปลี่ยนใจไม่อยากเป็นสสสมมติอย่างเงี้ย ก็มาสมัครบอกว่าจะมาเป็นสวทำหน้าที่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะรับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะรับจากประชาชนไปประชาชนเห็นด้วยก็เลือก แต่ว่าพวกนี้แต่งตั้งมานี่ประชาชนไม่รู้จัก
ก็ผมที่ประทับใจผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าคำทำนายของเจ้าคุณธงชัยถูกต้องเนี่ยสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อินโนเวชันสิ่งเหล่านี้คือการหมุนกงล้อประวัติศาสตร์กลับคืนผมจึงมีความสุขเล็กๆอยู่ถึงว่าจะเป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์ก็ตาม
ไม่มีส่วน
เพราะมีความสุขเล็กๆว่าถ้าหากว่าอินโนเวชันมันเกิดขึ้นจริงโอกาสที่จะเกิดรัฐธรรมนูญย้อนยุคมันจะไม่เกิดขึ้นเพราะรัฐธรรมนูญย้อนยุคเนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ใช่อินโนเวชันแล้วทีนี้เรามาดูตัวอื่นๆบ้างวันนี้เนี่ยท่านเจ้าคุณธงชัยก็พูดดีกันครับไหนๆก็พูดได้จบท่านบอกว่ากำลังจะเกิดนักคิดใหม่ๆขึ้น ผมว่าโอ้เป็นบุญของประเทศผมอยากให้มีคน rethinking for the future ผมอยากให้คนคิดใหม่เพื่ออนาคตของประเทศผมว่าพอทีเถอะคิดเก่าๆเนี่ยบ้านเมืองไม่ไปไหนเลยรู้จักคิดใหม่ทำใหม่แม้แต่พรรคไทยรักไทยในอดีตเนี่ยบอกว่า rethinking for Thailand
อืม
rethink Thailand
อืม
คิดใหม่ทำใหม่เพื่อไทยทุกคน
อืม
วันนี้ถ้าเรายังคิดเก่าทำเก่าเนี่ยเราไม่หลุดจากวงโคจรนี้หรอกครับ
ถ้าอิทธิพลของดวงดาวนี้มีจริงนะและทำให้คนเนี่ยคิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาอันนี้ก็เป็นผลดี
ผมไม่รู้มีจริงไม่จริงแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นไปทำคำพยากรณ์นี่ผมก็มีความสุข
แต่ว่าการคิดนั้นเนี่ยต้องอยู่ใน
ถ้าไปเชื่อดวงดาวทั้งหมดก็อันตรายอีกเพราะเป็นความเชื่อที่ไม่เป็นวิทยาศาสตร์
<laughs> เอาเราตีในลักษณะของทฤษฎีทางการเมืองกันแล้วกัน
ครับ
คือว่าประชาชนก็จะมีโอกาสในการคิดในการค้นในสิ่งต่างๆประชาชนต้องมีอิสระในการที่จะคิด มีบรรยากาศของการในการที่จะมานั่งคิดประชาชนต้องมีเศรษฐกิจที่พอที่จะอยู่ได้และจะได้มีเวลาไปคิดถึงเรื่องของตัวเอง
ครับ ครับ
ถึงจะมีคิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้
ฉะนั้นผู้มีอำนาจวันนี้เนี่ยเพื่อให้สอดรับกับการย้ายราศีของดวงดาวผมว่า ต้องทำอะไรให้มันสอดรับ กับการเปลี่ยนแปลงจริงๆเพราะอะไรก็ตามที่ย้อนยุคเนี่ยนะ มันนำมาใช้ใหม่เราไว้รำลึกบุญคุณได้ว่า แม้แต่ขุนนางผมก็เคารพคนนะอำมาตย์ก็อย่างน้อยเคยมีส่วนในการกู้บ้านกู้เมืองมาในอดีตแต่เมื่อบ้านเมืองเปลี่ยนการเวลาเปลี่ยนเนี่ยถึงโทรเลขมันจะเคยมีบุญคุณต่อผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องหันไปใช้ iPhone แล้วล่ะผมต้องไปใช้ไอ้สมาร์ทโฟนแล้วล่ะ เพราะว่าวันนี้คุณจะกลับไปใช้ บทบัญญัติแบบรัฐธรรมนูญ2521ไม่ได้แล้วบริบทสังคมมันเปลี่ยนแล้ว มันเปลี่ยนแล้วฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมดีใจตรงที่ว่าคำพยากรณ์นี้ผมปรารถนาให้เป็นความจริง แต่ว่าผมไม่ได้ว่ามาเชื่อไสยศาสตร์จนหัวทิ่มหัวดำแต่ว่าผมภาวนาให้คำพยากรณ์ของเจ้าคุณธงชัยนี่เป็นความจริงเพื่อที่จะได้เกิดอะไรใหม่ๆกับประเทศของผมได้เกิดไอเดียลิสต์นักคิดใหม่ๆและข้อที่4ที่เจ้าคุณธงชัยพูดดีมากเลยครับที่พยากรณ์นะบอกว่าจะ เกิดฟรีดอม
โอ้อันนี้เป็นที่พึงปรารถนาของมนุษยชาติโดยเฉพาะในประเทศไทยในขณะนี้เราต้องการ
ครับ
เสรีภาพ
นะ
ในการที่จะคิดในการดำเนินการในการที่จะทำการแสดงออกในสิ่งที่เราเชื่อมั่น
ครับ
แล้วก็ สิ่งเหล่านี้จะเป็นรากฐานสำคัญของการปกครองในรูปแบบประชาธิปไตย ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่ามีปัญหาใดเกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าถ้าคนได้มีคิดได้ช่วยได้คิดได้ช่วยกันชี้ช่วยกันดูกันแล้วเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องแต่ว่าถ้าหากว่าโดยเฉพาะในเรื่องของ รัฐธรรมนูญที่จะเอามาใช้ในการปกครอง
ครับ
มันต้องประชาชนต้องมีส่วนในการเข้าไปชี้ไปดูว่า มีส่วนร่วมตั้งแต่ต้น ส่งคนตัวของตัวเองนี่ไป ร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็หลังจากนั้นมันก็ลงประชามติถ้าเป็นอย่างนี้ ประชาชนได้ใช้ฟรีดอมอย่างเต็มที่ก็ ประเทศเราก็จะเจริญก้าวหน้า
ก็ผมภาวนาว่า ขอให้การเคลื่อนย้ายของดาวครั้งนี้เป็นความจริงนะครับเป็น ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยผมเชื่ออยู่นะว่าวันนี้ยังไงประเทศไม่สามารถจะคงสภาพเดิมไว้ได้ เขาเรียกว่าสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้ภาษาธรรมเนี่ยใช้คำว่าทุกขังทุกขังคือไม่สามารถทนอยู่ในสภาพเดิมได้ฉะนั้นกฎนี้เขาเรียกกฎแห่งไตรลักษณ์ ในทางพระพุทธศาสนาอนิจจังคือการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นนิรันดร์ใครก็หยุดยั้งไม่ได้ถึงใครพยายามจะหยุดกงล้อประวัติศาสตร์ก็ระวังก็แล้วกันกงล้อประวัติศาสตร์จะทับเอาจนเสียผู้เสียคนไปเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่มีใครจะหยุดยั้งมันได้สองคำว่าทุกขังก็คือสภาพที่ไม่สามารถจะทนอยู่ได้เมื่อสังคมเปลี่ยนเมื่อโลกเปลี่ยนสังคมไทยก็ต้องปรับ วันนี้ขณะที่โลกเปลี่ยนเรากำลังจะย้อนหลังยิ่งหนักอีก ผมจึงหวังว่า ไอ้วิธีการที่วิทยาศาสตร์เนี่ยช่วยมาเสริมวิธีการทางโหราศาสตร์เรื่องของดวงดาวนั่นก็คือว่า มันถึงสุดๆแล้ววันนี้ครับที่ประเทศไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ แบบลักษณะเดิมๆได้อีกต่อไป ผมก็ได้แต่หวังนะครับผมหวังเสรีภาพนี่เป็นลมหายใจนะมนุษย์ขาดไม่ได้เลยนะเพราะว่าเสรีภาพเนี่ยมันเป็นลมหายใจเข้าออก แล้ววันนี้เนี่ยประเทศของเราเนี่ย ถามว่า เราแก้ปัญหาเศรษฐกิจทำไมมือดีๆอย่างท่านสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยยังไม่สามารถทำให้ เศรษฐกิจตัวเลข ยังมองไม่เห็นลำแสงที่ปลายอุโมงค์ผมว่าจะโทษท่านสมคิดไม่ได้นะ วันนี้ผมว่าต้องดูบริบทเพราะสิ่งหนึ่งที่มันเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขไปสู่ความสำเร็จนั่นก็คือเรื่องของ ความเชื่อมั่น ประเทศ ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันขาดความเชื่อมั่นจากนานาชาติ ตรงนี้แหละครับ ถึงสักร้อยสมคิดก็เอาไม่อยู่ครับ
<laughs> ผมก็ยังมองอยู่ในเรื่องของ คำทำนายของท่าน คุณธงเจ้าคุณธงชัย
ครับ
ก็ดูเป็นถ้าหากว่ามีประชาชนมีความเชื่อในแนวนี้สมมตินะสมมติ ในแนวเชื่อก็อาจจะผลักดันประเทศ เข้าสู่ความเป็นเสรีภาพได้
ผมว่าอย่าไปเชื่อเจ้าคุณธงชัยเถอะมันเชื่อประชาชนที่ว่าการเปลี่ยนแปลงในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมว่าแกทำนายเปลกเท่านั้นเอง
เนี่ย ถ้าเราเชื่อว่าในสี่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเป็นผลดีนะ
เพราะเราเชื่อเรางอมืองอเท้าว่ามันมาเองเนี่ยเสรีภาพจากสมปองต้องต่อสู้
ก็ฝรั่งเขาก็บอกว่า
แต่ว่าดวงดาวมาเสริมนั้นได้แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างต้องเชื่อในวิทยาศาสตร์
แต่ว่าในทางการเมืองการปกครองเนี่ย
ครับ
ความเชื่อในบางเรื่องที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ก็เป็นผลทำให้การเมืองการปกครอง
มันเสริมมันเติมได้แต่ว่าเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงสังคมเรื่องแรกที่คุณต้องทำก่อนคือทฤษฎีชี้นำต้องเป็นวิทยาศาสตร์เสมอ นั่นคือมาร์คพูดเลยนะ
นี่ไงที่มันมีปัญหาในอดีตนี่ก็
บ้านเราเชื่อดวงดาวเชื่อการเวลาในบ้านเมืองจึงเป็นอย่างนี้แต่ว่า เราไม่คิดในวิธีที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ เพราะว่าโอเคสิ่งเหล่านั้นมันอบอุ่นใจเราไม่ได้ลบหลู่หรอกนะการเชื่ออย่างนั้นแต่ที่จริงเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเนี่ย ทฤษฎีชี้นำต้องเป็นวิทยาศาสตร์
ทีนี้นะไอ้นั้
ประเทศที่เจริญก้าวหน้าคนต้องคิดแบบวิทยาศาสตร์
นคงไม่มีใครเถียงหรอกไอ้พวก
ครับ
ของความคิดของมาร์กซ์ในเรื่องของวัตถุนิยมประวัติศาสตร์สมมติอย่างเงี้ยวัตถุนิยมวิพาท
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดอันหนึ่งก็คือว่า ในความเชื่อบางอย่างนี้ไม่ใช่วิทยาศาสตร์เลยแต่มันทำให้สังคมนั้นมันอยู่ ยกตัวอย่างเช่นในอดีตบอกว่าผู้ที่จะมาเป็นผู้ปกครองจะต้องได้รับอาณาจักรสวรรค์ เราได้รับอย่างเช่นในต่างประเทศก็บอกว่าคิงเนี่ยจะต้องได้รับ อาณาจักรสวรรค์ผ่านเชิร์ช สันตะปาปาใส่
แต่นั่นมันเรื่องของวิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์เพราะบริบททางสังคมมันเปลี่ยนไป
หมวกเข้าไปก็เป็นคิง
ฉะนั้นบริบททางสังคมวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์มันได้เปลี่ยนไปแล้วความคิดคนเปลี่ยนคนก็ได้เปลี่ยนสภาพของโลกก็เปลี่ยนตัวนี้แหละคือครัวขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
นี่ไงผมก็เห็นด้วยในเรื่องวิทยาศาสตร์ก็เป็นเรื่องที่จับได้ชี้ได้อธิบายได้คาดการณ์ได้
นะ ครับ
มีวิธีการระเบียบวิธีแต่ว่าในส่วนของ นี่ความเชื่อที่มันเกิดขึ้นจากเจ้าคุณธงชัยเนี่ยสมมุติว่ามีความเชื่ออย่างนี้
ผมไม่ติดอยู่กับตรงนั้นผมเพียงแต่ว่าการพยากรณ์ของท่านผมดีใจที่ว่ามันจะเป็นคุณเพราะว่าผมปรารถนาการเปลี่ยนแปลงผมต้องการจะผ่านจากความมืดไปสู่ความสว่างแต่จะอย่างไรก็ตามผมยังต้องการให้ประชาชนในประเทศของผมเนี่ยมีวิธีคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์แต่ว่าวันนี้เผอิญแท้ๆว่าการเคลื่อนย้ายของดวงดาวเนี่ยมันมาเติมความรู้สึกให้ผมสบายใจขึ้นมาบ้างว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนประเทศกำลังจะเปลี่ยนนะอินโนเวชันนวัตกรรมใหม่กำลังจะเกิดนะกำลังเกิดนักคิดใหม่ๆนะเสรีภาพกำลังจะมานะ ผมก็ดีใจแต่ถ้าว่า มันเป็นจริงผมก็ต้องขอบคุณดวงดาวมฤตยูเลยครับแต่จะอย่างไรก็ตามในสถานการณ์ทางการเมืองผมว่าวันนี้มันเดินมาถึงจุดที่เรียกว่ามืดที่สุดแล้ว เนี่ยน่า
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยในส่วนแต่ละข้อที่ท่านเจ้าคุณธงชัยพูดถึงเนี่ยก็ ถ้าใครคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ ก็เป็นประโยชน์
ครับ
แต่อย่าไปงมงายว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นโดยตัวมันเอง
ที่เอามาพูดที่เอามาถกท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักครับมันเพียงแต่ว่าวันนี้พอท่านเปิดหน้าหนังสือพิมพ์ขึ้นมาหน้าหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นเรื่อง Talk of the Town เลย <laughs> คุยกันสนั่นเมืองเลยในกรณีที่ว่าการย้ายราศีของดวงดาวและประกอบกับสถานการณ์ทางการเมืองในหลายๆเรื่องราวนะครับสถานการณ์ทางการเมืองในวันนี้เนี่ยก็มาผสมโรงเข้าไปด้วยว่าเห็นทีประเทศของเราเนี่ยกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเสียแล้วมันมาประจวบเหมาะกับดวงดาวแต่ถ้าไปดูสิ่งที่เป็นสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็คิดว่าบ้านเมืองของเราก็ไม่สามารถที่จะทนอยู่กับสภาพเดิมๆได้หรอกครับมันมืดถึงที่สุดแล้วครับอีกสักครู่พบกับช่วงต่อไปของรายการครับ